ไปที่จังหวัดนครนายกนะคะ พิธีปิดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมมอบเกียรติบัตรมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมาค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาวานนี้ ที่วัดสุวรรณ ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก พระเดชพระคุณพระราชพรหมคุณ เจ้าคณะจังหวัดนครนายกเป็นประธานปิดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ที่เข้าฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ธันวาคม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต พุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการเชิงหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์หลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารกิจกรรมคณะสงฆ์หรือปบส โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพรัตน์เอิบสำโรง ประธานหลักสูตรสาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ ในนามผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นิสิต และผู้เข้าร่วมโครงการได้กล่าวรายงาน จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรระดับปริญญาตรีสาขาการจัดการเชิงพุทธ สี่ ชั้นปี จำนวน ห้าสิบแปด รูปหรือคน สอง หลักสูตรระดับปริญญาตรีสาขาวิชารัฐศาสตร์ เฉพาะคฤหัสถ์ สอง ชั้นปี จำนวน ห้าสิบสาม คน สาม หลักสูตรระดับประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์ หนึ่ง ชั้นปี จำนวน ยี่สิบเก้า รูป สี่ หลักสูตรระดับปริญญาโทสาขาการจัดการเชิงพุทธรุ่นที่สาม จำนวน สิบเจ็ด รูปหรือคน รุ่นที่สี่ จำนวน สิบแปด รูปหรือคน ห้า อุบาสกอุบาสิกาผู้เข้าร่วมโครงการอีกจำนวนหนึ่ง รวมบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้เป็นจำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด รูปหรือคนเป็นต้น กนิษฐาเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดนครนายก ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน